สวัสดีครับเพื่อนๆตอนนี้ผมอยู่ที่โรงพยาบาลสมุทรสาครนะครับ วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำหน้ากากนะครับ ซึ่งหน้ากากพวกนี้จะช่วยให้ ปกป้องแล้วก็ป้องกันไวรัสนะให้กับเจ้าหน้าที่ ในหน่วยงาน ของโรงพยาบาลสมุทรสาครนะฮะ อันนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านไปรู้จักกับท่านรองนะครับ สวัสดีครับท่านรองครับ ท่านลองแนะนำตัวหน่อยครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ ดิฉันรัตนาหุ่นผู้นะคะ เป็นรองผู้อำนวยการฝ่ายบริหาร วันนี้เราเป็นอาสาสมัครมาทำเรื่องของจิตอาสาในเรื่องของการทำ
ครับ
Face Shield พอดีเรามีผู้ใหญ่ใจดีหลาย
ครับ
ๆ คนให้บริจาคสิ่งของที่เป็นแต่ละชิ้นละชิ้นมาเราก็มาจัดทำ
ครับ ครับ
Face Shield เพื่อป้องกันเป็นหน้ากากอย่างหนึ่งเพื่อป้องกันฝุ่นน้ำลายหรือว่าละอองน้ำที่เข้าสู่หน้านะคะ
ครับผม ครับ ครับ
ก็จะเป็นสิ่งที่ป้องกันได้ดีกว่า
ครับ
หน้ากากผ้านะคะแล้วถ้ายิ่งใส่สวมใส่ทับเข้าไปก็ยิ่งป้องกันได้ถึง 199.99% เลยทีเดียว
ครับผม ครับผม ครับ
นะคะ อันนี้ก็เป็นของด้านหลังเนี้ยจะเป็นทีมสหวิชาชีพ มีทั้งพยาบาลเภสัชกร
ครับผม ครับผม ครับ
มีทั้ง พยาบาลมีพยาบาลวิชาชีพมีทั้งแม้แต่คนงานนะคะ
ครับ ครับ
เจ้าหน้าที่ทุกคนเนี่ยร่วมมือร่วมใจกันเพื่อจะทำ Face Shield วันหนึ่งที่เราใช้เนี่ยหน้ากากอนามัยตรงนี้เนี่ยวันหนึ่งเราใช้ถึง
ครับผม ครับ ประมาณเท่าไหร่ครับผม
200 ถึง 300
โอ้ก็ค่อนข้างเยอะนะครับ
นะคะ ค่ะ ค่ะใช้เยอะ
แล้ว อันนี้ใช้ได้นานไหมครับหรือว่าต้องเปลี่ยน
ใช้ได้อันนี้ถ้าเป็นอันนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าน้ำลายมันกระเด็นเข้าตรงฟองน้ำตรงนี้เนี่ย อันนี้ก็ต้องถูกทิ้งไปเลยนะคะแต่ถ้าสมมุติเป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ ครับ
เป็นลักษณะอย่างนี้
ครับ
ลักษณะอย่างนี้จะใช้ได้ทน คือเมื่อไหร่ก็ตามมีเกิดละอองน้ำหรือละอองของอะไรก็ตามที่มาถูกเราจะดึงตรงนี้ทิ้งแล้วก็ใส่ใหม่
ครับ อ๋อสามารถเปลี่ยนได้
อันนี้ก็สามารถเป็นค่ะเป็น replace ได้นะคะ
ครับผม ครับผม งั้นเดี๋ยวผมอยากให้ท่านลองแนะนำพาเดินชมหน่อยฮะ
ได้เลยค่ะ
ครับผมครับเชิญเลยครับ
ได้เลยค่ะเชิญเลยค่ะ โต๊ะนี้นะคะ เป็นโต๊ะที่จะเป็นการของเย็บส่วนที่เป็นตรงหน้าผาก
ครับ
แต่ว่าไม่ใช่ฟองน้ำนะคะเป็นคล้ายๆซิลิโคนเป็นอะไรนี้สามารถ
ครับ ครับผม
ใช้ฉีดด้วยเรื่องของแอลกอฮอล์แล้วสามารถจะใช้งานได้อีกครั้งหนึ่งเดี๋ยวลองให้เจ้าหน้าที่ผู้ทำเนี่ยเขามีความยากลำบากในการทำยังไงเชิญเลยค่ะน้องพยาบาลน้องต้อยค่ะ
ได้ครับ ได้ครับ ครับ ครับผม ครับเป็นไงบ้างครับทำยากไหมครับ
ก็มันก็ค่อนข้างที่จะต้องเย็บไอ้สายคาดตรงรัดตรงหนังศีรษะเนี่ยต้องให้มันกระชับกับอีตรงนี้เพราะว่าเวลาใช้ไปมันอาจจะยืดฉะนั้นเวลาเย็บก็เลยต้องใช้ด้ายเส้นใหญ่หน่อยแล้วเข็มมันใหญ่
ครับ อ๋อครับ ครับ อ๋อ ครับครับ
ในการที่ว่าต้องทำให้มันกระชับ
โอ้
ศีรษะมากที่สุดอะค่ะ
ครับผม ก็ต้องสรุปว่าต้องมีความอดทนนะครับเนี่ยครับนี่ก็ทำให
ใช่ ฝึก้สมาธิไปด้วย
พี่น้องเราอะครับเพื่อต่อต้านโรคนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกคนต้องร่วมมือกันนะครับ
ค่ะค่ะ
อันนี้ก็คือใช้ไหมจากเย็บจากเหมือนจากอุตสาหกรรมทั่วไปนะคะใช้เข็มของเข็มคือเข็มเย็บจักรใหญ่
ครับ ครับ
นะคะ
เดี๋ยวไปดูโต๊ะอื่นต่อนะ
โต๊ะนี้เลยไหมคะ
ครับผม
โต๊ะนี้ขอเดี๋ยวเชิญแนะนำน้องพยาบาล แนะนำให้หน่อยค่ะตอนนี้ทำอะไรคะ
ครับแนะนำตัวหน่อยครับ
ตอนนี้ทำ
ทำอะไรครับขั้นตอนไหนครับ
ขั้นตอนเหรอคะขั้นตอนก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเย็บติดนะคะ
ครับ
เย็บติดเพื่อที่เวลาใส่แล้วเนี่ยก็คือจะไม่จะยืดแล้ว
อ๋อ
นี่เป็นขั้นตอน
ก็
ครับ
ที่3แล้วที่จะใส่หน้ากากพลาสติกตรงนี้เข้าไปแล้วเย็บติดให้มันอยู่ด้วยกัน
ครับ
เย็บติดให้อยู่
นะคะ
ครับ
ด้วยกันแล้วก็เป็นยางยืดนะคะเพื่อที่จะสวมศีรษะแล้วก็อยู่ได้พอดีกระชับอะค่ะ
อ๋อครับผมครับ ครับผม เราจะได้ไม่เจ็บด้วยนะตรงนี้ครับผม
ค่ะค่ะค่ะ
เอ๊ะเดี๋ยวผมถามนิดนึงครับแล้วอย่างนี้ถ้าเกิดว่าเราไปซื้อเขาอะครับ มันจะตกอันประมาณเท่าไหร่อะครับ
ราคาถัวเฉลี่ยประมาณ100 กว่าบาทนะคะ
100 กว่าบาทใช่ไหม
ประมาณ170 ถึง 100
อ๋อ
100 กว่าบาทถ้าเราทำเองต้นทุนประมาณสักเท่าไหร่นะ
ซื้อจะส่งมาให้อันละ109 บาท
อ๋อแล้วต้นทุนนะต้นทุนประมาณเท่าไหร่ครับงี้
อันนี้เราประมาณเท่าไหร่20
อันนี้แผ่นละ3 บาทแล้วฟองน้ำแผ่นใหญ่อ่ะ
ถัวเฉลี่ยเนี่ยเราได้สัก20 บาทได้ไหม
อันนี้ตกประมาณ7 บาทหรือ5 บาท5 ถึง 7 บาท
เอาไม่เอาประมาณ10 บาทแล้วกันเนาะ
ประมาณ10 บาทนะครับ
10 บาทค่ะ
โอเคก็ถูกกว่ากันเยอะนะครับ
เป็น100 เท่าเลยเนาะ
ใช่เลยครับใช่เลยครับก็ฝากร้านค้านะอย่าขายแพงมากครับ หนึ่งสองสามไปครับ
โต๊ะนี้เป็นโต๊ะที่จะต้องตัดยางยืดที่จะอยู่ด้านหลังของการใส่
ครับผม
Face Shield นะคะเขาก็จะมีขนาดของเขาที่น้องพยาบาลมาช่วยกันตัดนะคะ
อ๋อครับผม อ๋อนี่นะ
ได้ขนาดตามที่เป็นมาตรฐานคือกี่นิ้วคะ
ครับ
30 นิ้วค่ะ
30 นิ้วต่อ 1ชิ้นค่ะ
30 นิ้ว อ๋อ30 เซนนะครับขอบคุณ
30 เซน
<laughs> ไม่เป็นไรครับ
10 เซน
โอเคนะครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะครับช่วยกันครับขอบคุณครับครับ
ขอบคุณนะคะ จะคุยอะไรไหมคะ โต๊ะนี้เนี่ยเป็นโต๊ะที่ ได้ฟองน้ำมาแล้วตอนนี้เป็นคนที่กลุ่มติดสติ๊กเกอร์แล้วเขาจะต้องเย็บสองข้างนี้ให้มันแนบลง
ครับ อ๋อครับ
แนบอย่างนี้ แนบแล้วเพื่อจะ
เพื่อ ให้มันโค้งได้ใช่ไหมครับ
ใส่อย่างนี้ค่ะน้องเขาจะใส่อย่างนี้ค่ะ
ครับ อ๋อครับ
เนี่ยน้องหยิบตรงนั้นให้ดูที่เป็นกำลังทำหน่อยค่ะ เนี่ยเขาใส่อย่างนี้ค่ะ อันนี้แต่อันนี้คือใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะคะ
อ๋อครับครับ คืออะไรครับเนี่ย
อันนี้กำลังเจาะรูค่ะ เพื่อที่จะเอาไว้ใส่ยางยืด
อ๋อโอเคก็มีหลายขั้นตอนเหมือนกันนะครับขอบคุณมากครับ
ค่อยๆดึงเดี๋ยวเขาใจเย็น
นี่ครับเพื่อนๆกว่าจะได้หน้ากากมาหนึ่งอันนี้ต้องร่วมไม้ร่วมมือกันนะครับเพื่อนๆ ครับเพื่อนๆนี่ครับเพื่อนๆ ทุกคนก็ตั้งอกตั้งใจกันครับ สู้ๆหน่อยครับสู้ๆหน่อยครับครับ
ลืมไปว่ายิ้มไปก็ตาหยีไปยิ้มอย่ายิ้ม
ครับ ครับครับ
เป็น ยางนะคะที่สำหรับวางรองบริเวณขอบของหน้ากากด้านบนนะคะ
ครับ ครับ
ก็จะเป็นขั้นตอนแรกของการผลิตนะคะ
ครับ ครับ อันนี้นะครับ อันนี้นี่พี่เขากำลังจะตัดอยู่นะครับเนี่ย ตัดยากไหมครับพี่ พอได้นะครับสู้ๆครับเพื่อพี่น้องเรานะครับ นี่ครับ โอเคครับเพื่อนๆตอนนี้เราก็ ชมบรรยากาศไปเรียบร้อยนะครับตอนนี้ก็อยากให้ท่านรอง ฝากถึงพวกเราพี่น้องชาวคนไทยอีกสักครั้งหนึ่งครับ
ก็คือตอนนี้บุคลากรทางการแพทย์นะคะ ยังขาดอุปกรณ์ในเรื่องของการดูแลผู้ป่วยเป็นจำนวนมากถ้าเกิดท่านใดมีจิตสาธารณะ
ครับ ครับ ครับ
หรือว่าเป็นผู้ใหญ่ใจดีทั้งหลาย
ครับ
ก็โรงพยาบาลสมุทรสาครเป็นหนึ่งที่โรงพยาบาลตัวเลือก
ครับ ครับ
ที่ยินดีจะรับของบริจาคอย่างเช่นที่ท่านเห็นตามรูปภาพที่แต่ละอย่างนะคะ
ครับ
ก็คือยินดีรับค่ะ
ครับ
ก็ขอขอบพระคุณล่วงหน้าค่ะ
ครับ ครับสวัสดีครับ
ดีค่ะ
เฮ้ยอีกทีครับ
1 2 3
เฮ้ โอเคครับเพื่อนๆนะครับ ทุกคนก็ร่วมมือร่วมใจกันนะครับ เราเป็นคนไทยก็ต้องช่วยเหลือกันนะครับสำหรับวันนี้ก็จบคลิปเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ